ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเซียนฟลุ๊กที่สนามชนโคนานาชาติวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะครับมีช่องครูเอกมาให้ทุกคนรับฟังข้อมูลเน้นๆนะครับจากเซียนฟลุ๊กนะครับพอมันครูเอกครูแรกกันเลยนะครับโคโนดล่างข้าวกาวเส้นแดนราชสีห์หรือว่าไอ้ลมห้วนตัวนี้เห็นขาหน้าขาตามาแล้วนะครับเป็นดาวหัวชนนะครับ ตัวนี้ชนะมาห้าไฟรายภายหลังสุดชนะทาร่างชนเลยแทงเจ็บแทงหิ้วนะครับตัวนี้ครับทนใจมากนะครับ พอโคโนดงามมังกรดำมังมีทรัพย์หรือว่าคนมีควายตัวนี้ชนะมาสี่ไฟล่าสุดชนะตุงโปนะครับชนเรือเย็นเย็นเนียว ชนไปลั่งแทงนะครับโทนะครับเป็นเป็นนะครับ มันเมนนะครับคู่นี้เสียนพวกห้าไปต่างไอลมห้วนเล่นตุกเล่นตุกราคานะครับไอลมห้วนเล่นตุกราคาส่วนคู่เอกคู่ที่สองนะครับโคโนดปุ่นสวัสดิ์ปิตักนำใจหรือว่าชาตุ้งทองนะครับตัวนี้ชนะซ่องสามหนนะครับแพ้ซ่องหนนะครับ ส่วนเรื่อยๆเลี่ยมลีตุนนะครับฝีมือจัดนะครับตัวโคดุกดาพรอภิเชษนะครับหรือว่าอันตรพานนะครับตัวนี้แพ้มาแล้วแต่ว่าแพ้ลมนะครับตัวนี้แทงนะครับแทงสุดๆนะครับแทงโหดแทงหิ้วแทงปีนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันเพิ่งแพ้ไหมนะครับแต่ว่าแพ้ลมมานะครับแพ้แพ้ตอนเป็นต่อนะครับ คู่นี้เซียนฟลุ๊กไฮไปทางอันตรพานเล่นตัวราคาหยัดไปพี่น้องที่เด็ดเซียนฟลุ๊กหัวชนควันทุ่งแน่นอน